สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็หรั่งเกรดเดอร์ก็จะยกใบมีดให้ดูครับไม่รู้ FC คอมเมนต์มาว่ายังไงหรั่งเกรดเดอร์ก็ไม่เข้าใจว่าตะแคงใบมีด หรือยังไงหรั่งเกรดเดอร์ก็จะ ยกใบมีดตั้งให้ดูครับ วิธียกก็นี่ครับมันจะมี สวิตช์ ตัวล็อก รูสลักกลางครับสวิตช์ ก็ยิงไปหน้ามันก็ ปลดรูครับ นี่ แต่เสียดายไม่มีตัวติดกระจกเนาะเอามือเดียวก็ได้เนาะ <laughs> มือเดียวก็ได้ครับ เอามือเดียวก็ได้ครับนี่ พอเรา กะว่ารูที่เราต้องการเราก็ยิงตัวนี้คืนครับ ยิงตัวนี้กลับ ก็ล็อกครับ ล็อกแล้วครับนี่ เราก็จะสวิงก่อนครับ หมุนใบมีด ให้เรายกได้ครับ มือเดียวก็จะลำบากหน่อย นี่ครับหรั่งเกรดเดอร์ก็จะยกให้ดูครับ มือเดียวก็จะลำบากหน่อยครับ <laughs> นี่ครับยกให้ดูแล้วครับ เอาเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันครับ เลิกงานก็เคาะหินเคาะฝุ่นออกครับ โอ้ แต่ก็ลงยากสูง เอา หรั่งเกรดเดอร์ก็ยกใบมีดให้ดูครับนี่ ให้ FC ดูหน่อย ก็ยกตั้งฉากได้ตรงอยู่ครับ โอ้ ย้อนแสง ก็มีประโยชน์หลายอย่างครับ ถ้าเรายกตรงอย่างนี้ เราก็เคาะหินเคาะอะไรออกจากร่องตัวนี้ได้ครับ ก็โล่งดีครับข้างล่าง เอา หรั่งเกรดเดอร์ก็จะเอาลงคืนครับ ก็ไม่มีตัวติดกระจกเนาะ ก็เลยขับมือเดียวก็จะลำบากหน่อยครับ เอา คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ